ค่ะพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบจ้ะ มีพี่น้องเขาคอมเมนต์ว่ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบขายบ่ ฟาร์มนี่ก็อยู่บ้านคำกลางเด้อพี่น้องตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เป็นฟาร์มของอาแม่กุ้งคือเก่าที่เคยสัมผัส
ของผู้ซอยสมพรนั่นล่ะ
จ้ะของผู้ซอยสมพรพี่น้องง่ายๆสมพรจันทวี กะไปหาอาคือเก่าจ้ะพี่น้อง โอ้ยอาแม่กุ้งสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อันนี้สายพันธุ์ใดอานี่ซื้อมัน
สายพันธุ์ลูกเครื่องกบหน้าเฮานี่ล่ะโอ้ย
ลูกเครื่องกบหน้า
แม่น
โอ้ย
เจ้าก็ยันน้ำใส่ข่อยดีเนาะ
ตะสะออนแห้ง
เพิ่นหาว
อายุจักเดือนละอานี่
ห้อย8 เดือนใกล้สิ8 เดือนแล้วเด้นี่
บ่
แม่น
ที่พร้อมผสมก็คืออายุหลายปานใด
พร้อมเฮ็ดพ่อพันธุ์ 8 เดือนขึ้น
8 เดือนขึ้น
8 เดือนขึ้นสามารถเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
จ้า สีงามแห้งอันนี้คือกบปีนี้แม่นบ่อ่ะ
กบปีนี่
กบปีนี้เนาะ
กบบ่าวสาว
บ่าวสาวพี่น้อง
สิคัดพันธุ์นี่ละเอามีหน้านี่ละ
มีหน้านี้เริ่มสิคาดแล้ว
แม่ไอ้สิคัดจัก ไอ้มกราปลายเดือนนี่ละเดี๋ยวนี้บ่ทันมีเวลาคัดอยู่
จ้า
ยังยากอยู่
นี่คือยังสมกันอยู่เนาะเทิงผู้เทิงแม่
แม่นทั้งผู้ทั้งแม่
อาพ่อสิจับหูและบ่จ้ะนี่ว่าตัวใดเป็นผู้ตัวใดเป็นแม่
ฮู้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 แล้ว ฮู้แล้ว
จับตัวแม่ให้เบิ่งแหน่อา
นี่เด้ตัวแม่เพิ่นกัด นี่อยู่
อุ้ย
มานี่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 
พี่น้องเอ้ย <laughs>
สีนวลนี่ล่ะมันงาม
นี่
นี่
เบิ่งจังไดอาบัดนี้
มันข้างเพิ่น
เบิ่งข้างเพิ่น
เพิ่นกับตัวใหญ่นำ
ขาคือใหญ่คือกบ
สิเขาจุ๊
กบหน้าเฮาแท้
ลูกเครื่องกบน่ะว่าเพิ่นน้อยก็เลยมาพาสายพันธุ์อีกนะ
โอ้ย บ่
ให้เพิ่นใหญ่กว่าเก่า นี่เพิ่นสิเป็นกบผูแล้วซุ่มนี่
โอ้ตัวนี้กบผู้
นี่ นี่นี่นี่ผูแท้ๆล่ะนี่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 กล้องเสียงเพิ่นเริ่มมีล่ะนี่ผูนี่ผู
มองไดคือกองเสียงอา
นี่ดี นี่กล้องเสียงเพิ่นนี่
โอ้
กล้องเสียงเพิ่นเริ่มเห็นแล้วก็เพิ่นบ่ทันชัดล่ะจังว่าเพิ่นเป็นกบน้อยจังว่าบ่ทันได้คัด
ประมาณเดือน มกราเนาะ
ประมาณ มกราปลายเดือนจังสิคัดเพิ่นให้เพิ่นอยู่จั่งซี้ซะก่อน
จ้า
แต่ว่า
อุ้ยใหญ่แฮง บ่แม่น3 ตัวโลบ่อานี่
3 ตัวโลอยู่ดอก
เนาะใหญ่แฮงพี่น้องไปแต่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
บอกว่าแต่ว่าเป็นตาไปหมก
<laughs> อันนี้อาได้ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำบ่จ้านี่
เพิ่นก็ถามหลายอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ขายแต่ปีนี้มันก็สิหลายเติบอยู่ก็สิพอได้จำแนกจำหน่ายให้เพิ่นอยู่ดอก
จ้าสมมุติมีผู้อยากได้นี่อาขายบ่ขายจังไดจ้ะนี่
คู่ละ200
คู่ละ200
คู่หนึ่งก็หมายความว่าผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนาะ
แม่น
เอาบัดนี้ผู้ที่เลี้ยงใหม่นี่ควรสิเอาไปจักคู่ดีอา
แล้วแต่เฮาสิอยากทดลองหน่อยทดลองหลาย ว่าเฮาสิลองจั่งใดน้อ แต่ว่าเขาเจ้าลางคนก็ไปเฮ็ดอยู่ก็เจอปัญหาฮวกบ่ออกขาก็มีเด้
เอ้าแม่นบ่
แม่นอันเพิ่นมาถามอยู่ฮวกบ่ออกขาอันฟาร์มนี่ก็บ่เคยพ้อเนาะก็สุดปัญญาคือกัน <laughs> ว่ามันเป็นหยังบางคนก็ว่าเป็นนำ
แสดงว่ามันเป็นกบพิการเนาะอาเนาะ
พิการก็คือสิพิการเบิดแล้วก็ว่ามันเป็นเบิดเลยคือเฮ็ดบ่ได้เลยน่ะนะ
บ่ ต่อยอดบ่ได้เลย
แม่นผู้ลางคนก็เจอปัญหาหลายคือคันล้อมแพจังซี่แพเขียวนี่ ปากบาด
ปากแดงเนาะ
แม่น
บัดฟาร์มอาคือบ่มีบัดนี้
จักเพิ่นฮู้เพิ่นก็บ่ตำซะแล้วเพิ่นย้านเพิ่นบ่สวย <laughs> บ่พ้อปัญหาตัวนั้น
แม่น ปากบ่แดงเด้อพี่น้องนี่
ก็เอาไว้จั่งซี้ล่ะ
นี่บ่อนี่คือปูผาเนาะอาเนาะ
แม่นปูผ้า
ปูผาเด้อพี่น้องที่ข้อยเหยียบอยู่นี่
เออเพราะว่าเป็น
บ้านนี้ก็เอาดินมาใส่บ่อาหรือจั่งใด่
บ ได้ใส่เอาใส่ขอบใส่ขอบอยู่
บ่
เออใส่ขอบพอได้เต็งผ้าหั่นล่ะ
เพิ่นก็สิเต้นขึ้นมา
ปูผ้าแล้วก็อันแต่งขอบเลยเอาเต็งขอบเลยก็ส่ำนั้นก็พอเพราะว่าสำหรับเราเลี้ยงโตบ่แม่นฮวก
โอ้
เออเราเฮ็ดส่ำนั้น
ตัวแม่นี่สังเกตง่ายๆก็สิอ้วนสิใหญ่กว่าเนาะอาเนาะ
แม่นเพิ่นสิใหญ่
อู้พี่น้องไปตาไปเลี้ยงแฮงสายพันธุ์นี่
แต่ว่าลางฟาร์มก็เจอปัญหาโรคตา
โรคตา
กบนี่สิโรคหลายกว่าหนู
ตาขาวบ่อาแม่นบ่
ตาขาวตาขาวเราต้องฟ้าวคัดออกเพราะมันเป็นโรคติดต่อได้สำหรับกบแม่นตาขาวต้องคัดออกไป
บ่
แยกออกจากหมู่
มันบ่มียารักษาบ่อา
อัน เพิ่นก็สมอันหยังน่ะอันเอาออกไปแล้วก็อิหยังล่ะอันที่ใส่น้ำน่ะนะเอาไปใส่เพิ่นน่ะแต่ว่าอยู่นี่แยกออกคือแยกเลยล่ะบ่ได้รักษา
แยก ถิ่มเลยแม่นบ่
แยกเอาไปไว้เพิ่นก็เซาอยู่เดะล่ะ
บ่โอ้แยกออกจากหมู่
แยกออกจากหมู่บ่ให้มันแพร่หมู่ สิเจอปัญหาพู้นเห็นบ่
อู้ยพี่น้อง
อันม่วนนี่ตาสวยเบิดอยู่ดอกเฮาก็เบิ่งซุมื้อ
เออตาสวย
ตาสวยอยู่
รูปร่างสวยงามสีสวยงามพี่น้อง <laughs>
สอดออกจากกบตานี่เป็นกบตาตีบก็มี
อัน
อันเพิ่นสอดลูกเคิง
ถ้าสมมุติสิเอาไปเลี้ยงไว้กินซื่อๆเนาะ อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปจั่งซี้นี่ห้าคู่นี่พ่อเลี้ยงบ่อา
แม่น พอเลี้ยงอยู่แต่ว่าส่วนหลายคันเลี้ยงไว้กินนี่เพิ่นสิบ่เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนหลายเพิ่นสิมาเอาลูกเลย
2 5 เป็น 10 บ่
เพราะว่าลูกเราขายตัวละบาทเนาะ
โอ
เออ้เพิ่นสิมาเอาลูกเลยส่วนหลาย
จ้า
คือบางปีมาแล้วมานี่เด้เพิ่นสิเอาลูกเลยเพิ่นสิ
ก็คือ ถ้าแม่นผู้สิเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปนี่คือหมายถึงว่าเพิ่นสิเอาไปต่อยอด
แม่นเพราะว่าคันเอาพ่อ้พันธุ์แม่พันธุ์ไปก็ต้องได้แยกผู้แยกแม่ก็เฮ็ดหม้องคนละหม้อง
โอ บ่ โอ
แม่น
้
เพราะว่า อันคันแม่นสมมุติว่า คันบ่แยกเพิ่นก็สิกอดกันมันไข่มันก็สิออกถิ่ม
โอ้ ก็คือเอาไปเฮาไปนี่คือต้องเฮ็ดบ่อแยกไว้ต่างหากน้อยๆก็ได้เนาะอาเนาะ
แม่นน้อยๆก็ได้คันกบน้อยก็เฮ็ดน้อยกบใหญ่ก็เฮ็ดหลาย
สมมุติสิเอาบ่หลายคู่ เออ
แต่ก็ส่วนหลายเพิ่นมาเอาอันโตมันนั่นล่ะ
ผู้อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือตกลงว่าขายอยู่เนาะอาเนาะ
ขายอยู่
ขายพี่น้องแต่ว่าต้องมาเอาเอง
แม่นบ่ได้ส่ง
เพราะว่า ถ้าส่งก็ย้านกบมันตาย บ่ฮู้วิธีส่ง
และอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้มาเบิ่งนำว่าอยากได้บ่มันเป็นตาเอาบ่นะบ่แม่นว่าเบิ่งในคลิปแล้วก็สิตกลงลางเทื่อเฮากับสินค้าไปฮอดมันก็บ่พอใจเจ้าของก็มี
โอ้นี่คือให้มาเลือกเอาเลยแม่นบ่อา
แม่นก็ต้องมาเบิ่งก่อนว่าเอออยากได้อยู่สิเอาจั่งซี้จั่งซั้น
จ้ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้กบ8 เดือน
ก็8 เดือน
ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังให้เพิ่นสนนำบ่อา
กำลังเริ่มเอาเฟืองมาไว้ให้เพิ่นเพิ่นเริ่มเข้าแล้วเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วต้องให้เพิ่นอยู่ซน้
โอ้นี่ จ้ะ โอ
ให้เพิ่นอยู่แบบนี้บ่ได้
เฮ็ด ต้องเฮ็ด
บัดนี้เพิ่นอยากออกมาเพิ่นก็สิออกมาเองเพิ่น เพิ่นจะเข้าเพิ่นก็เข้าในหั้นคันหนาวแรงเพิ่นก็บ่ออกเลยแหล้ว
บ่ช่วงนี้ยังให้อาหารบ่อานี่
ให้อยู่ก็เริ่มลดลงแล้วล่ะเพราะว่ามันบ่ค่อยอยากกินแล้วเพิ่นหนาวเพิ่น
บ่ เป็นอาหารปลาดุกบ่อาหารกบเลย
ลางเทื่อก็ให้อาหารปลาดุกลางเทื่อก็ให้อาหารกบ เป็นได้เบิด
ได้เบิด
ได้เบิดเพิ่นกินเบิด
กินง่ายเนาะอาเนาะ
กินง่ายกบเพิ่นกินง่าย
เออนี่เฮ็ดง่ายให้ก็คือเอาเฟืองมาโปกให้ซื่อๆจังซี่เนาะ
แม่น
ง่ายๆพี่น้องพอให้เพิ่นสน
เออเพิ่นก็ซนเองเพิ่น
น้ำก็บ่ได้ใส่หลายเนาะ
ยามมื้อแลงจั่งอาบให้เพิ่น
โอ
ยามมื้อแลงสิ้อาบไปให้มันสะอาดแม่นเอาปล่อยลงนี่มันไหลออกพู้น
มาฉีดบ่ โอ้ สิค่อยทางนั้นเนาะอาเนาะค่อยลงไปใส่ปลามันพี่น้อง
แม่นเฮ็ดค่อยๆไว้
โอ้แต่สะออนเนี่ย คู่ละ200เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ อยากให้มาเบิ่งพุ่นละมาเลือกเอาเองว่าซั่นอาว่า
เออ อยากให้มาเบิ่งแหละเนาะ
เออเพราะว่าบ่มีบริการส่งพี่น้อง อู้ยเอ็ดเป็ดอาดปาดอยู่ ขาใหญ่แฮงพี่น้อง <laughs> พันธุ์นี้เป็นตากิน <laughs> กะสิผู้ใดสนใจหนูก็มีหนูนำ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบก็มี อาให้คำปรึกษาเรื่องการเฮ็ดฮวกเฮ็ดหยังนำบ่จ้ะ
เออได้
จ้ะเนาะ
คันผู้ใดมีปัญหาผู้ใดอยากเลี้ยงอยากหยัง
เออเพราะว่า
เฮ็ดจั่งใดน้อมันสิพร้อมผสมแบบใดมันสิพร้อมบ่พร้อม
จ้ะ
ก็
มาขอคำปรึกษาได้เนาะ
แม่นมาถามได้
อาเลี้ยงมาจักปีแล้วกบนี่
เลี้ยงมากบนี่เลี้ยงมาหลายปีแล้วล่ะแต่ว่ามางดปีสองปียากหลายก็มาเริ่มใหม่
จ้ะ
กำลังได้ปีที่สองนี่ล่ะเริ่มใหม่
เออตัวที่เริ่มใหม่คือปีที่สองแต่ว่าเลี้ยงทดลองเลี้ยงมาหลายปีแล้วเนาะ
แม่น หลายปีแล้ว
ถือว่า
รู้แล้วว่าเป็นจั่งใดลองผิดลองถูกมาแล้วนะ ก็เลยมาเริ่มเลี้ยงใหม่อีกเพราะว่ากำลังมีเวลา
จ้ะ
ผู้ซอยกำลังมีเวลามาซอย
ถือว่าประสบความสำเร็จบ่อา
ถือ
ในการเลี้ยงกบ
ว่าโอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะ
กระแสตอบรับก็ดีอยู่
จ้ะการตลาด
การตลาดเพิ่นก็มาเอาอยู่เรือน
ขาย เทิงได้ขายฮวกเทิงได้ขายลูกกบแม่นบ่อา
แม่นขายเบิดทุกอย่างเทิงลูกเทิงกบบ่าวสาว
ขาย เทิงบ่าวสาว
เออส่วนหลายเพิ่น้เอาไปบริโภคล่ะ
อู จ้ะอาขายเป็นกิโลโลจักบาทสำหรับกบบ่าวสาว
โลละ 150
150เนาะ
แม่น
ยัง
เดี๋ยวนี้ก็คือ
มีขายบ่อาช่วงนี้
เดี๋ยวนี้เบิดล่ะมีแต่กบตัวละ100แบบว่าคือกบคือตัวละ100กบตัวละโอ้กิโลละ100กิโลละ100น่ะก็คือกบเฮาโละกบ
โอ้
ที่กบปีหนึ่ง
กบปีหนึ่ง
บางเทื่อมันบ่สมบูรณ์แรงเฮาก็คือแยกเอาไปเป็นพันธุ์อีกบ่ได้เฮาก็โละ
โอ้
โละแน่
จ้ะ
หลายเติบ แต่ละปี
ที่ผู้อยากไปบริโภคก็คือยังเป็นกบเก่าที่
แม่น ผู้คน
ที่สิโละเนาะอาเนาะ
แม่น เพิ่นอยากผัดอยากหมกจั่งซี้
เออ อยากผัดอยากหมก
วัยรุ่นส่วนหลายเพิ่นก็ผัด เพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่
โอ้ เป็นกับแกล้มเนาะ
เอ้ย เพิ่นก็จักบ่ไปไสมาไสเลยเนาะ ก็อยู่เลยนี่แหม โตอยู่ตีนนี่
โอ้ <laughs> กะพี่น้องผู้ใดสนใจกะมาได้เด้อจ้าเด้อ เบอร์โทรอาลาวจำบ่ได้ แต่ว่าอยู่หน้าบ้านลาวว่า
อยู่หน้าบ้าน
เออ ตอนซ่อนแฮงพี่น้อง กะสิมีหลายบ่ออยู่เนาะอาเนาะ
หลายบ่ออยู่
ทางพุ้นก็มีพี่น้อง
อันทางนั้นกบน้อย
มาเบิ่งวิธีเฮ็ดบ่อเฮ็ดหยังนำลาวก็ได้เด้อจ้ะ บ่อก็สิมุงผ้าสแลนกันแดดให้เพิ่นพร้อม
แดดแน่ ฮ่มแน่
นี่พามาเบิ่งบ่อนี่บ่อเดียว กบมีหลายอยู่จ้ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณอาหลายๆ จ้ะ ที่อนุญาตให้เยี่ยมชมเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดสนใจก็แวะเวียนมาได้จ้ะ ขอบคุณอาหลายๆ จ้ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ สวัสดีจ้า